ด้วยกันที่ท่านก็ นึกไม่ถึงว่าเราจะสามารถนำ ผักตบชวาซึ่งเป็นวัชพืช ที่ไร้คุณค่า แต่สามารถที่จะนำมา เป็นผลิตภัณฑ์จักสาน โดยอาศัย ภูมิปัญญาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของรูปแบบมาตรฐานต่างๆจนกระทั่งมี การสั่งซื้อจากตลาดต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าผักตบในกวาน และยาวของเรา ซึ่งก็เป็นปัญหาในเรื่องของจำนวนที่มากขึ้นแล้วก็เป็นปัญหา ในเรื่องของการทำให้ กวานพะเยาเราเกิดการตื้นเขิน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ทัศนียภาพ ของกวานพะเยาซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแหล่งท่องเที่ยว คู่บ้านเมืองจังหวัดพะเยาเรานั้นดูแล้วให้ประโยชน์ก็จะได้ประโยชน์ ครับเหมือน ครับไม่น้อยลงไปในขณะเดียวกันก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่า รายได้เข้าสู่ครอบครัวเข้าสู่ชุมชนของเรา ครับ ก็ถือว่าในคราวนี้เราก็คงจะพัฒนาต่อไปอีก เพื่อที่จะยกระดับ ในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ผักตบชวาในจังหวัดพะเยานั้นไปสู่ตลาดอาเซียน หรือ การเป็นประชาคมอาเซียนในปีข้างหน้า อีกโครงการหนึ่งคือโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป ด้านการผลิต ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญ และจะเป็นประโยชน์อย่างมากมายแก่ท่านทั้งหลายและผู้ ผลิต โอท็อปนั้น ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า10 ปี แล้วก็เป็นที่รู้จัก ที่ยอมรับกัน จนกระทั่งสามารถที่จะ แยกผลิตภัณฑ์โอท็อปได้เป็นระดับต่างๆเมื่อไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสไปร่วม กิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดของโอท็อปนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์กลางที่ ธานีก็ดีที่จังหวัด นั่นคือสิ่งที่ได้ทำขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เฉพาะภายในพื้นที่จังหวัดพะเยา ผมได้รับ รายงานจากท่านพัฒนาการจังหวัดอยู่เสมอว่า พี่น้องผู้ประกอบการกลุ่มโอท็อป ของเราเนี่ย ได้ ใช้โอกาสในการ จัดงานต่างๆแทรกกิจกรรมเรื่องของโอท็อป อยู่หลายๆครั้งได้มีการสรุปตัวเลขของรายได้ที่เกิดขึ้น ในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นจัดงาน บริเวณ ลาน อนุสาวรี ศูนย์ของเมือง หรือลาน อเนกประสงค์บริเวณริมกว้านที่เทศบาล หลายแห่ง แต่ละครั้ง3 วัน 5 วันก็ รวบรวมตัวเลขแล้วก็ได้จำนวนเป็นหลักล้าน ซึ่ง ก็จะได้รับความภาคภูมิใจจากผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งคนพะเยาเราเอง ที่มาชมมาสัมผัสแล้วก็มีความต้องการ นะครับที่อยากจะช่วยอุดหนุนช่วยซื้อ และOTOP หลายๆผลิตภัณฑ์นั้นก็แยกหมวดหมู่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าเรื่องของอาหาร เรื่องของ สมุนไพร มีมากมายหลากหลาย นะแม้กระทั่งของที่ระลึก ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือ ภูมิปัญญา ชุมชนของท้องถิ่นเรา ซึ่งอาจจะมีบางชนิดที่จะ เป็นผลิตภัณฑ์ ที่เกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่เหล่านี้เป็นเรื่องที่ อยากให้ท่านทั้งหลายได้ภาคภูมิใจนะว่าOTOP ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เรา ทำกันแบบของติดๆแต่ว่าเป็นเรื่องที่เรา ไปที่เมืองคุนหมิงประเทศจีน ผมได้มอบหมายท่านรองวิชาเทพมณีรองผู้ว่าการจังหวัด เป็นผู้แทนที่จะนำคณะไป นะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นโอกาสสำคัญในการที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ โอท็อปของเรารวมทั้งอาจจะมีผลิตภัณฑ์ผักตบชวาติดไปด้วย ไปเผยแพร่ไปทำการตลาดเชิงรุกในประเทศจีน คือ เรื่องของเศรษฐกิจเขาค่อนข้างที่จะเติบโตขยายตัวรวดเร็วคนมีเงินมากนี่คนจีนจากสมัยเมื่อในอดีต หลายสิบปีก่อนที่เขาค่อนข้างยากจนข้นแค้นในนี้เศรษฐกิจเขา ได้รับการพัฒนา ก็ทำให้คนมีรายได้มากขึ้น เมื่อคนมีรายได้มากขึ้นก็มีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอย ครับ ส่วนหนึ่งจากทั่วประเทศนะฮะผ่านสนามบินต่างๆผ่านช่องทาง ต่างๆพรมแดนต่างๆโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนของเรานะไม่ว่าจะด้าน เชียงของซึ่งขณะนี้มีสะพานข้ามแม่น้ำโขงสร้างเสร็จแล้วเปิด ใช้งานแล้วแต่ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ครับแม้กระทั่งมาทางเชียงแสงโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้เข้ามากันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น ที่เราเห็นตามท้องถนน ราคามันไม่ค่อยแพงนะ เดี๋ยวนี้เชียงรายเชียงใหม่นักท่องเที่ยวจีนมากมากจนกระทั่งเริ่มจะเกิดปัญหาแล้ว ที่เชียงใหม่ นะฮะเพราะนักท่องเที่ยวจีนมามากก็ทำให้เกิด ปัญหาในเรื่องของ ความ ไม่เหมาะสมบางประการ ที่อาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เขา ไม่คุ้นเคยนะครับ มามากเกินไป นะครับ เอายานพาหนะเข้ามาและการที่ชุมชน การขับขี่ยานพาหนะ จอดกลางถนนกลางแผนที่หาเส้นทางที่จะไป แม้กระทั่งในมหาลัยเชียงใหม่ก็ทราบว่ามีปัญหา ไปเที่ยวไปเดินเกะกะเขาไปทั่ว นะฮะไปถ่ายรูปไป บันทึกภาพอะไรต่างๆซึ่งมันก็เกินขอบเขตไป ทีนี้ก็ได้มีการแก้ไขออกกฎระเบียบในการเข้าออก นะล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีภาพวิจารณ์เกิดขึ้นอีก บอกว่า น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนปรากฏว่า ไปนั่งขับถ่ายอยู่คูเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ คนเชียงใหม่เองก็คงจะไม่สบายใจนะ บางที เล่าให้ฟังนะว่า จีนเขาคนเขาเยอะเงินเขามากเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการที่จะ เป็นแหล่งตลาด ในการที่จะรองรับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราทำได้เนี่ยก็น่าจะ ขายได้น่าจะจำหน่ายได้แต่อย่างไรก็ตามก็คงต้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือว่าท็อปซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ครับ รวมทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ผักตบชวาของเราก็ดีนะครับผักตบชวานั้นก็ถือว่าเป็นโอท็อปด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องได้ช่วยกันในการพัฒนา ครับ ให้เกิดคุณภาพให้เกิดมาตรฐานให้เกิดจุดเด่นที่แตกต่างจากที่อื่นให้เป็นเอกลักษณ์ ของเราเอง ครับ เพื่อที่จะให้เกิดความ แตกต่างนะฮะว่าถ้าของชนิดนี้ต้องพะเยาเท่านั้นอะไรนะครับเป็นฝีมือคนพะเยา ครับพร้อมที่เราจะนำไปสู่ ตลาดต่างประเทศและก้าวสู่สากล ในเรื่องของ การพัฒนาผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ให้โดดเด่นนั้น ทาง ภาคราชการเราก็มีแนวกลุ่มที่1เป็นระดับ A เรียกว่ากลุ่มดาวเด่นสู่สากลเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ผลิตได้จำนวนมาก อย่างต่อเนื่อง มีตลาดทั้งในและต่างประเทศ กำลังการผลิตรองรับการซื้อขายซื้อได้ในปริมาณที่มากมีศักยภาพในการส่งออกตลาดต่างประเทศได้ระยะยาวอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะฮะ แต่ของเราเนี่ยบางทีฝีมือดีแต่พอเขามีออเดอร์เข้ามามากๆทำไม่ทัน นะทำไม่ไหว ก็อย่าไปบ่นกันนะเวลาเขาจะอุดหนุนเราแล้ว พยายามทำนะฮะ ทำให้ได้ทำให้ทันแล้วก็ต้องช่วยกันผลิตให้มีจำนวนที่เพียงพออันนี้เพื่อที่จะสร้างความเชื่อถือไว้วางใจจากตลาดภายนอกนะครับกลุ่มที่2เรียกว่าระดับ B กลุ่มอนุรักษ์สร้างคุณค่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงผลิตได้แต่จำนวนน้อยลงมาเพราะต้องมีขั้นตอนกระบวนการผลิตที่ยากความซับซ้อน แต่ละครั้งก็คงน่าจะแตกต่าง นะครับ นี่ก็ผลิตเพื่อจำหน่าย ที่เหมือนกันให้ได้ปริมาณมากและผลิตเพื่อจำหน่ายลูกค้าเฉพาะกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างผักตบชวานะครับผมคิดว่า จะเป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่มีรสนิยมก็คือโดยเฉพาะ ต่างประเทศ ชาว ตะวันตกฝรั่งมังค่าทั้งหลายเขาก็จะชอบผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก handmade ทำจากมือเพราะเขาเบื่อเรื่องมือจักรแล้วนะที่ไปซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าหรือซื้อมาจาก ร้านที่ไม่ใช่จำหน่ายที่แบบโรงงานมันเหมือนกันแต่เขาอยากจะได้ของที่มันผลิตขึ้นมาจากฝีมือเฉพาะ ครับอันนี้เป็นเรื่องที่เขาจะมีความรู้สึกว่ามีคุณค่าใช้ในการประดับใช้ในการตกแต่งบ้านใช้ในการที่จะไปของ ฝากผู้ที่เขา รักนับถือกลุ่มที่3เรียกว่าระดับ 4 เป็นกลุ่มพัฒนาเข้าสู่การแข่งขัน คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไม่มีความซับซ้อนผลิตได้จำนวนมากสามารถรองรับปริมาณการสั่งซื้อจำนวนมาก มีกำลังการผลิตเพียงพอหรือมีกำลังผลิตในลักษณะเครือข่าย มีตลาดทั้งภายในและนอกชุมชนสามารถที่จะเข้าสู่การแข่งขันในตลาดได้นะนี่ก็เป็น กลุ่มที่4สุดท้ายก็คือระดับ D D ไม่ใช่ D ไทยนะ D ภาษาอังกฤษ เป็นกลุ่มที่ต้องปรับตัว เพื่อสู่การพัฒนา เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตจำนวนน้อยไป การผลิตที่ไม่ซับซ้อนผลิตได้จำนวนน้อยยังไม่ได้รับรองเรื่องของมาตรฐาน ต้องการที่จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพในด้านของกระบวนการผลิต และการบริหารจัดการเพื่อเข้าสู่ระดับมาตรฐาน นั้นก็ฝากท่านทั้งหลายนะครับ ว่า ผลิตภัณฑ์ท่านนั้นอยู่ประเภทใด ก็ควรที่จะได้พัฒนาให้สอดคล้อง ตามความต้องการ ประมาณทั้งในส่วนของงบพัฒนาจังหวัด แล้วก็งบของส่วนกลางเองนะบางส่วนเอามาบูรณาการเอามาผสมกันเอามา รวมกันเพื่อที่ให้มี งบประมาณเพียงพอที่จะให้ท่านสมาชิกได้รับโอกาสด้วยตัวเอง ครับเพราะวันนี้200กว่าท่านนะฮะ ออกรถด้วยกันเราไปต้องไปพักค้างที่ลานบัว ครับนั่นก็เป็นหมู่บ้าน เศรษฐกิจ ชุมชนตัวอย่างที่ได้รับรางวัลพระราชทานไปแล้วนะก็อยากให้ท่านไปเยี่ยมชมและให้กำลังใจพี่น้องลานบัว ครับท่านได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ครับก็หวังว่า ทุกท่าน ที่มา รับการอบรมพัฒนาในครั้งนี้ คงจะได้รับความรู้ ได้รับประสบการณ์ดีๆได้รับทักษะเทคนิคต่างๆจากวิทยากรที่มาหลายท่านนะฮะทั้งจากเชียงใหม่ ขอให้ท่านได้ให้ความร่วมมือ ตั้งใจ ที่จะรับการถ่ายทอด ในครั้งนี้นะครับและขณะเดียวกันถ้าท่านมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะหรือว่ามีปัญหามีข้อจำกัดมีอุปสรรคจากการที่ท่านเป็นผู้ผลิต ครับก็ช่วยบอกกล่าวเฉพาะท่านวิทยากรด้วยนะว่าท่านต้องการที่ให้ปรับปรุงแก้ไขอย่างไรช่วยเหลืออย่างไร โอกาสดีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ดำเนินการจัดการอบรมท่านวิทยากรขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่าน ที่ พัฒนาชุมชนที่มาช่วยดูแล ความสะดวกนะครับขอบคุณทางเทศบาล พะเยาที่อนุเคราะห์สถานที่ห้องประชุมแห่งนี้นะครับเป็นที่อบรมให้พวกเรานะครับขอบคุณวิทยากร ท่านนะครับได้กรุณา มาให้ความรู้ให้สิ่งที่ดีๆกับพวกเราชาวพะเยานะครับขอในโอกาสนี้